สวัสดีค่ะ ชื่อ Nuttariporn PASUSITTHIPONG รหัสนิสิต หกสองหนึ่งศูนย์ห้าห้าหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่ง นะคะ เป็นการบ้านครั้งที่ หนึ่ง ข้อ สอง ค่ะ ก็ข้อ สอง นะคะ ก็คือการนับเลขฐาน สิบ แบบนับขึ้นทีละ หนึ่ง นับจาก ศูนย์ ถึง เก้า นะคะ โดยที่มี delay ค่ะ ตัวโค้ดนะคะ ก็จะเหมือนกับข้อแรกเลยค่ะ แล้วก็จะมีการเพิ่ม branch ที่ loop ที่ เก้า นะคะ แล้วก็เมื่อการทำงานที่ loop ที่ เก้า เนี่ย ตรงนี้นะคะศูนย์คูณ a เนี่ย ก็คือมันจะเป็นการทำงานที่ถ้าสมมุติว่าไปถึง สิบ เนี่ย จะข้าม สิบ ไป ศูนย์ แล้วก็พอ loop ที่ เก้า ทำงานเสร็จนะคะ มันก็จะวนกลับไปที่ loop ที่ หนึ่ง ค่ะ ดังนั้นมันก็จะวน loop ไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะเป็น ศูนย์ ถึง เก้า ไปเรื่อยๆค่ะ โดยที่ตัวค่าที่ออกมานะคะ มันก็จะเป็นดังนี้ค่ะ อันนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะคะ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ แล้วก็จะวนไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ